วิธีการตอบแชทด้วยรูปภาพทำยังไงทำตามได้ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ วิธีการตอบแชทด้วยรูปภาพเนี่ยถือว่าง่าย แต่วิธีการทำให้เขาตอบแชทเราเนี่ยยากยิ่งกว่า ไปดูกันดีกว่าครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้มาที่แชทที่เราจะตอบหรือพูดคุยด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆเห็นปุ่มนี้ไหมฮะปุ่มข้างๆกล้องเนี่ยคือถ้าใครจะถ่ายรูปส่งให้เนี่ยก็กดปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการถ่ายรูปส่งให้ อ่ะอันนี้ก็คือ ถ่ายรูปนะครับ ก็เปิดเฉพาะ ขณะใช้แอปอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายรูปส่งนะครับ แต่ถ้าใครจะส่งรูปให้เพื่อนเนี่ยหรือคลิปวิดีโอเนี่ยก็กดตรงปุ่มนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถเลื่อนหาคลิปที่เราชอบหรือรูปที่เราชอบนะครับ เพื่อที่จะตอบแล้วส่งให้เพื่อน จากนั้นกดเลือกครับ อ่ะ สามารถเลือกได้มากกว่า1นะครับอ่ะสมมุติผมเลือกแค่1แล้วกัน จากนั้นนะครับสามารถกดแก้ไขได้ด้วย อ่ะถ้าไม่แก้ไขก็กดกลับนะครับ